ถ้าเรามัวแต่คิดว่าเราไม่มีบุญไม่มีวาสนา เหมือนอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่าน เราก็จะเป็นได้แค่เพียงคนงอมืองอเท้า ที่เอาดีอะไรไม่ได้เลย เพราะมัวแต่เสียเวลาไปชื่นชมบารมี ไปชื่นชมวาสนาของคนอื่น คนอื่นทำได้อย่างนี้ก็มัวแต่ชื่นชมเขา แต่เราไม่ลองลงมือทำเหมือนกับเขาบ้าง มันก็ไม่มีทางเป็นไปได้เหมือนอย่างพวกท่านดอก ท่านก็คน เราก็คน ผู้ประพฤติปฏิบัติเท่านั้นจึงจะรู้แจ้งเห็นจริงได้ ผู้ศรัทธาเขาก็ได้แค่ศรัทธานั่นแหละ แต่ปัญญาไม่เกิด ผู้ที่ลงมือกระทำลงมือปฏิบัติเท่านั้น จึงจะมีโอกาสเกิดปัญญาได้ อันว่าปัญญาญาณนี่เป็นของดีของวิเศษ เธอจงอย่าทิ้งการฝึกการปฏิบัติโดยเด็ดขาด หากว่าเธอไม่ทิ้ง ขอรับประกันว่าชาตินี้นั้น เธอจะได้เห็นผล